สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ บางละมุงนะครับ บริษัท B&B Boat นะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งเครื่องดัดท่อแบบไฟฟ้ารุ่น TJ1/ME นะครับก่อนการจัดส่งนะครับ เราก็จะมีการเช็คทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ เครื่องดัดท่อ TJ1/ME นะครับ เป็นเครื่องดัดท่อนะครับ ที่สามารถดัดได้ตั้งแต่ขนาด 4 หุนนะครับ ถ้าเกิดเป็นสแตนเลสก็สามารถที่จะดัดได้ถึงขนาดนิ้วครึ่งนะครับ หากเป็นเหล็กนะครับ สามารถดัดได้ถึงขนาด นิ้ว2นะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีการสั่งลูก เป็นเครื่องดัดสแตนเลสนะครับ ลูกก็จะมี6 หุน 1 นิ้ว นิ้ว2นะครับ และลูกค้านะครับก็มีการสั่งเพิ่มเป็นขนาดนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองดัดกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยว ในเบื้องต้นนะครับ เราจะมีการแนะนำการใช้เครื่องนะครับ หากเป็นระยะทางนะครับไม่เกิน 100 กิโลนะครับ เราก็สามารถที่จะไปจัดส่งได้นะครับ หากเราไปจัดส่งนะครับ ก็จะมีการแนะนำการใช้งานนะครับ ในเบื้องต้น การดูแลรักษาเครื่องนะครับ และตอนนี้นะครับเราจะลองดัดกับเหล็กขนาดสแตนเลสนะครับ ขนาดนิ้ว2นะครับ ความหนาอยู่ที่ 1.5 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี limit นะครับ เป็นตัวบังคับในการดัดนะครับ หากท่านที่ ดัดแล้วนะครับ ได้องศานะครับ ก็สามารถที่จะตั้ง limit ได้นะครับ เมื่อ เครื่องนะครับ เราเปิดเครื่องไป นี่นะครับ พอเครื่องมันไปชน limit นะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ทำให้ เราสามารถที่จะ ได้ชิ้นงานที่เท่ากันหมดทุกอันนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกเบาแรงได้งานเร็วนะครับ หากเป็นสแตนเลสนะครับ ดัดได้สูงสุดก็ได้ถึงขนาดนิ้วครึ่งนะครับ หากเป็นเหล็กนะครับ สูงสุดได้ถึงขนาดนิ้ว2นะครับ ความหนานะครับ หากเป็นขนาด 6 หุนนะครับ แนะนำว่าความหนาควรที่จะต้องอยู่ที่ประมาณ 1 มิลนะครับ หากเป็นขนาด 1 นิ้วนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.2 มิล หากเป็นขนาด นิ้วครึ่งนะครับ หรือว่านิ้ว 2 ขึ้นไปนะครับ ก็ เป็นความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.5 มิลนะครับ หากหนาขึ้นไปนะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเหล็กบางนะครับ หากดัดออกมาแล้วเนี่ย มันจะไม่สวยอาจจะยุบนะครับ นี่นะครับ ดูชิ้นงานที่เราดัดออกมาได้นะครับ เรียบเนียนสวยงามนะครับ ได้งานเร็วนะครับ หากท่านที่สนใจแท่นดัดของเมการุ่น TJ1/ME นะครับ ราคาเพียง 48,900 บาทนะครับ มีให้เลือกก็มีทั้งแบบดัดเหล็กกล่องนะครับ ดัดสแตนเลสหรือดัดเหล็กกลมนะครับ ดัดเหล็ก ดัดเหลี่ยม ดัดกลมนะครับ สามารถที่จะสั่งทำลูกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น R เล็ก R ใหญ่นะครับ ต้องการวงแคบวงกว้างนะครับ ก็ใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ นี่นะครับ ชิ้นงานที่เราดัดออกมาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ